มาดูการทยอยลดดอกเบี้ยนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินได้ประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายลงไปค่ะ ล่าสุดก็เป็นคิวของธนาคารกรุงเทพบ้างแล้วนะคะ โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ ประกาศลดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ สูงสุด 0.25% ค่ะ มีผลตั้งแต่วันนี้ค่ะทางคุณชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ เปิดเผยนะคะว่าธนาคารปรับอัตราดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อปรับลดลงสูงสุด 0.25% ค่ะ โดยอัตราดอกเบี้ย MLR หรือว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี ประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาปรับลด 0.075% จาก 6.90% เป็น 6.825% ต่อปีค่ะ MOR หรือว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีนะคะ ประเภทเงินเบิกเกินบัญชี ลดลงไป 0.25% จาก 7.35% เป็น 7.10% ต่อปีค่ะ ส่วน MRR นะคะ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดี 0.05% จาก 7.00% เป็น 6.95% ต่อปีค่ะ มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ซึ่งการปรับลดในครั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือว่ากนง.ค่ะ ที่จะมาช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุน การบริโภค รวมถึงการรับมือ และป้องกันภาวะเศรษฐกิจถดถอย และความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และลดภาระหนี้ของภาคธุรกิจและประชาชนนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ